สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาพบกับเจ้า AIS Lava นะครับ สี่จี นะครับ iris ห้าห้าศูนย์ ขนาดหน้าจอ สี่ นิ้ว รุ่นนี้นะครับแกะกล่องกันไปแล้ว วันนี้ผมจะพามาดูตัวซอฟต์แวร์ จริงซอฟต์แวร์เนี่ย มาพร้อมกับตัว Star โอ เอส สองจุดศูนย์ นะครับ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เนี่ยมีอะไรมาใหม่บ้างก็จะเหมือนกับตัว เอ่อ AIS Lava Super Combo AIS Super Combo Lava สี่จี นะครับที่เป็นรุ่นของ เอ สอง เอ ทู นั่นเองนะครับ ที่เคย แนะนำกันไปแล้วนะครับ คราวนี้ตัวตัวนี้คือเป็นรุ่นเล็กนะครับ ด้วย สนนราคาที่ โทรฟรี สองพันสี่ร้อย ก็คือ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าจำราคาไม่ผิด ก็ จะได้ราคาตัว สี่ นิ้ว จะได้ตัวเนี้ย สี่ นิ้วไปไปใช้งานนะครับ หน้าจอขนาด สี่ นิ้ว คราวนี้ตัวซอฟต์แวร์ข้างในเนี่ยจริงๆแล้วก็จะเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่า จะมีตัวอุ่นใจนะครับ คราวนี้ ซอฟต์แวร์อย่างที่บอกว่าตัวนี้ AIS เขาไม่ได้ install พวกแอปต่างๆมาให้ใน ROM นะครับ ทำให้ ROM นี่มันเปลือง คราวนี้คือสามารถเลือกลงได้นะครับ เวลาเลือกลงเนี่ย พวกนี้นะครับก็สามารถที่จะไปลงที่ตัว storage ก็ได้ ถ้าตัว microSD หรือ storage เพิ่มเติมนะครับ microSD card เพื่อที่ประหยัดพื้นที่นะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้สเปคเนี่ยมันเป็น ROM ที่ เยอะมากครับที่แปดกิกเหลือใช้ประมาณสักสี่กิกก็ไม่ได้เยอะนะครับ ก็ต้อง บริหาร การใช้งานเรื่อง storage ให้ดีนะครับ แล้วก็ตัวแอปนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้จะมี My Buddy อยู่ อันนี้ก็คือเราคงจะเห็นกัน ในทุกๆครั้งอยู่แล้วนะครับ อ้าว ยังไม่ได้ on นะเนี่ย My Buddy นะครับ on หรือยัง on แล้วนี่ โอเค enable My Buddy มาแล้วครับ คราวนี้ My Buddy เนี่ย มันก็ช่วยให้เราทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มแอปต่างๆที่เป็น shortcut ได้นะครับ เช่นอยากดู YouTube อย่างรวดเร็วเราเพิ่ม My Buddy นะครับ เลือก My Buddy ขึ้นมาปุ๊บ เปิด YouTube ได้ทันทีนะครับ โดยที่ไม่ต้องไป เลือก แอปโปรแกรมเลื่อน แล้วก็มาเปิด YouTube นะครับ ก็จะเสียเวลานะครับ หลายทีแล้วกดไว้ที่สองทีเท่านั้นเองก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็อื่นๆล่ะ ไม่มีอะไร ก็เป็น shortcut นะครับ อ่า มีตัวนี้ จริงๆมีแอปอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ที่มัน pre-install มาให้แล้ว ไม่ให้ pre-install สิ ให้ใช้งานนะครับ แต่ว่าพอกดไปปุ๊บเนี่ย มันให้ดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ มีเป็นแค่ shortcut ให้ดาวน์โหลดเฉยๆนะครับ ก็แก้ไขได้ไหมล่ะ ก็ได้อ่าเลือก shortcut แก้ไขได้นะครับ คราวนี้ตัวเนี้ย My Buddy เนี่ยเราสามารถปิดได้โดยที่เราแตะที่หน้ามันค้างไว้นะครับ มันก็จะหายขึ้นไปด้านบน หรือว่าถ้าอยากใช้ก็แตะมันมาอีกทีหนึ่งก็ขึ้นมาแล้วปึ๊บโอเคครับ ส่วนอื่นๆมีอะไรให้ใช้ล่ะ อื่นๆครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก Phone Booster ปกติ One Lock มีอยู่แล้ว เคยมีในเวอร์ชันหนึ่งก่อนอยู่แล้วนะครับ ตัวแอปต่างๆ ก็ให้มาค่อนข้างครบถ้วนอยู่แล้วนะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์มาดูที่ Setting กันดีกว่าออยู่ไหนล่ะ Setting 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 อ่ะฮะ เข้ามาดูในนี้ปุ๊บ มาดูที่ About Phone นะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันเป็น Lava อ่าเป็นโทษครับ เป็น Star โอ เอส นะครับเวอร์ชันสองจุดศูนย์ นะครับ ชื่อรุ่นเป็น IRIS ห้าห้าศูนย์ นะครับผม แล้วก็สเปคเนี่ย Quad Core หนึ่ง กิก Ram หนึ่ง กิก แล้วก็ ROM แปด กิก มอนะครับ มีอะไรให้ดูเป็น based on Android ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าตัว storage ไปดู storage นิดนึงอยู่ไหนเอ่ย storage อ่า นี่ครับ storage จะเห็นว่ามันเป็น อ่า มีให้ใช้งาน สี่จุดศูนย์หก นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีอย่างอื่น ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหรือใช้จริงๆก็ประมาณสี่กิกนะครับ สี่ สามกับสี่กิกอันนี้มีลงแอปลงอะไรไปบ้าง ถ่ายรูปไปแล้วนะครับ Cache Data ก็จริงๆก็เหลือใช้อย่างที่บอกว่ามันมันค่อนข้างลำบากนิดนึง คราวนี้เราจะใช้เนี่ยก็ควรที่จะต้องซื้อตัว Memory Card นะครับมาเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งมันสามารถเป็น default ได้อยู่แล้วไปลงข้อมูลที่ Memory Card ของเรานะครับ อื่นๆมีอะไรครับ มี Custom Gesture นะ พวก Gesture ต่างๆ ต้องบอกว่ารุ่นเล็กๆก่อนหน้านี้ครับที่เป็นลาวาเนี่ยไม่ได้มีเอ่อตัวฟีเจอร์พวกนี้มาให้นะครับ เป็น Star โอ เอส เนี่ยรุ่นก่อนๆจะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยราคา สองพัน กว่าบาทนะครับ ก็ได้ฟีเจอร์พวกนี้มาใช้งานนะครับ Custom Gesture คือมันมี Gesture Panel อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้ไม่ออก เดี๋ยวเราเปิดก่อนสิ อ่า โอเค เปิดก่อนนะครับ แล้วก็ลองดูนะครับว่าใช้งานกล้องนะครับ เขียนกอไก่นะครับ ดัน โอเค เราจะเห็นว่ากอไก่แล้ว เปิดใช้งานลงมา เขียนกอไก่ลงไป ก็เข้าใช้งานกล้องอย่างได้อย่างทันทีนะครับ ง่ายดายนะครับ ถือว่าง่ายมาก ปลึบปิดไป setting อ่ะ เข้ามาดูอีกตัวหนึ่งตัว Smart Wake Up นะครับ ไม่ได้เปิด อ่ะ เปิดซ้านะครับ ก็เวลาปิดหน้าจอเครื่องอยู่นะครับ วาดเป็นสัญลักษณ์เหล่านี้นะครับ เราก็จะเข้างานใช้งานได้ทันทีเช่นเดียวกันนะครับ ง่ายไหม ง่ายมากนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันฟังก์ชันล้ำๆที่รุ่นเล็กๆเนี่ยไม่ค่อยมีหรอกนะครับ Motion Gesture Flip to Mute นะครับ Alarm หรือ Incoming Call ก็ได้แล้วแต่เราเลือกนะครับ ก็เวลารับสายก็ใช้เช็คก็ได้ รับสายนะครับว่ามี Hand Free Switch ด้วยนะครับ อีกอันนึงคืออะไรเอ่ย Motion Gesture ไปแล้วนี่นะ เฮ้ๆก็หมดแล้ว สาม อย่างนะครับที่เป็น Gesture ต่างๆนะครับ เรื่อง Display นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดเพิ่มเปลี่ยนขนาดฟอนต์ได้ นี่ก็น่าจะสำคัญสำหรับคนใช้งานนะครับ เพราะว่าหน้าจอนี้ขนาด สี่ นิ้ว ก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่มาก แต่ว่าบางทีอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนขนาดฟอนต์ได้ ปรับระดับแสงอื่นๆ มีอะไรอีก Sound เป็นอะไรแปลกๆไหม ไม่มีนะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ไล่ไป จบครับ ก็มีประมาณนี้ โดยที่ นี่นะครับ อ่าฮะ เข้าไปที่กล้องละกัน จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรละ กล้องนะครับ Camera Camera เนี่ย กล้องหลัง ห้า ล้าน กล้องหน้า สอง ล้านนะครับ มี เป็นไงบ้าง อ่ะ ดีไหมครับ ก็ถือว่าในระดับหนึ่งนะครับ ในระดับหนึ่ง อ๋อ ในแบบมาหน่อย เราผมชอบเอาในแบบคนนี้มากเลยอะ อ่ะ ครับ อืม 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 เดี๋ยวลองปรับระดับลงนะครับ จะได้เห็นชัดขึ้น อ่า นี่ครับ แล้วก็จะมีถ่ายวิดีโอได้แน่นอนครับ ปกติเลย แล้วก็ Beauty File นะครับ เราถ่ายแนวต้องแนวตั้งก็ได้ ก็จะเห็นสามารถ พรีวิว ภาพที่เห็นได้เลยนะครับ พรีวิว ได้ว่าตอนนี้ อ่า เรา detect อันนี้แล้ว แล้วก็จะมี smooth นะ หน้าขาว คางแหลมไหม ตาโตไหมนะครับ สีขาวนะครับ แล้วก็ถ่าย ปึ๊บ ก็เป็น พรีวิว นะครับ แล้วหลังจากเรา พรีวิว แล้วไม่พอใจนะครับ ถ่ายไปแล้วไม่พอใจนะครับ ต้องปรับนิดนึง อ่ะ เข้ามาที่นี่ เพื่อที่จะทำอะไร สามารถ edit ได้ด้วยนะครับ จริงๆแล้ว edit ภาพได้ เอออันนี้มองไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวนะ ตึ๊กตึ๊ก edit ได้ไหม อ่า จุดแตกต่างนะครับ สามารถ edit ภาพได้นะ จะเห็นว่ามีแค่เป็น beautify นะครับ แต่ว่าไม่สามารถ edit ที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นหน้าสวยหรือว่าอื่นๆ เพิ่มเติมได้นะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นรุ่นอื่น รุ่นใหญ่กว่านี้นะครับ เช่น เอ่อ Iris เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยจะมีตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นหน้าขนวิงวิงนะครับ ก็สามารถปรับหน้าได้อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่สามารถทำได้นี่คือแค่สามารถ เอ่อ ปรับแต่งปกติได้แค่นั้นเองครับ ก็พวกกรอบภาพต่างๆ เพิ่มแสงสีหรืออื่นๆนะครับ แค่นั้นนะครับ อ่า นะครับ ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ โหมดอื่นๆก็มีให้ใช้นะครับ มีอะไรบ้าง มี เอช ดี อาร์ มี Sound and Picture นะครับ Panorama GIF Mode Template Multi Angle แล้วก็ Intelligent Selfie Intelligent Selfie ก็เหมือนกับ
Move left.
อ่า นี่ครับ ถ่ายสองคนก็ได้นะครับ ถ้าเราถ่ายสองคู่
Move left.
นี่ครับ Move left
Perfect. Say cheese.
Cheese อ่า นะครับ ก็จะไปละ
Move left.
Move
Face not detected. Move right.
มันก็จะเป็น
Face.
เวลาเราใช้กล้องหลังนะครับ ง่ายๆ ใช้กล้องหลังมันก็จะสะดวกนะครับ มีคนคอยพูดนะครับ ส่วนกล้องด้านหน้าล่ะ กล้องด้านหน้ามีอะไรบ้าง โอ้โห เห็นชัดมาก สิวไหม กล้องหน้าเนี่ย เป็น fix focus นะครับ แล้วก็จริงๆมี Beautify ได้เหมือนกันนะครับ อือฮึ เหมือนกันเดะเลย แล้วก็มีอะไรได้บ้าง Wide Selfie อ่า นี่ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ Wide Selfie ได้ ค่อนข้างดีเลย Wide Selfie เนี่ย เพราะว่าก็จะได้ภาพที่กว้างขึ้นนะครับ ปกติเนี่ยเราถ่ายคนเดียวเนาะ ตึ้ง ตึ้ง เอาไปไป ปิดก่อน แล้วมา ได้ไหม เนี่ย ทัดยากจังเลย ปกติมันต้องไปแล้วสิ เฮ้ อ่ะ เปลี่ยนกล้องหลังก่อน ตึ้ง ไม่มา ด้วยทัชสกรีนเนี่ยผมทัชอยู่นะครับ ไม่งั้นไม่เป็นไร ลองเข้าไปใหม่ ได้ไหม ทัช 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 แต่ว่าเลื่อนได้นะ แต่ทีนี้ทัชตรงนี้ได้ แต่ว่าทัชตรงนี้ไม่ได้ซะอย่างนั้น ผมก็กำลังก็งงๆเหมือนกัน ก็อาจจะเป็นเรื่องของพวกซอฟต์แวร์นะครับ เข้าใจว่าอย่างนั้นไปดูในแกลเลอรี่ก็ได้ แกลเลอรี่ แกลเลอรี่ อ่ะ ภาพที่เป็นวายนะครับ ก็จะได้ภาพกว้างขึ้นนะครับ แต่อาจจะเบลอ อันนี้คือมือไม่นิ่งเนาะ ประมาณนั้น หลักๆกล้องก็จะมาหยิบประมาณนี้แหละครับ หมดแหละสำหรับตัว Lava สี่จี นะครับ IRIS ห้าห้าศูนย์ นะครับ รุ่นนี้ ราคาดีนะครับ ราคาเบา แต่ว่าภาพที่ออกมาต้องบอกว่าก็ยังไม่ค่อยประทับใจมากนะครับ ยิ่งตอนคืนเนี่ยยิ่ง noise ยิ่งเยอะนะครับ ก็ราคาในระดับนี้ก็ต้องทำใจนิดนึง แต่ว่าก็พอดูไกลๆก็โอเคพอได้ แต่ว่าถ้ามาซูมเนี่ย ซูมเห็นแล้วมันก็ มันก็เยอะครับ นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมณวันนี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ